ครับผมอยู่ที่อะไรนะ
ตลาดน้ำลำพญา
ตลาดนั้นธรรมดาวันนี้ผมอยู่กับเชฟเกิ้ลเก็ตเกนว่าเห็นไหมว่าเกณฑ์ไม่มาเพราะเกณฑ์ไม่สบายเกณฑ์อยู่ที่บ้านวันนี้ ผมจะทุกคนจนกดไลค์กดแชร์ให้มีคลิปใหม่ๆเสร็จแล้วเราไปชมคลิปกันเลย
ไป
หาหรือยัง โอ้ยโอ้ย
เข้าไปเลย
แม่ไปที่
เดินตรงไปอะลูก
ฮะ
เดินตรงไป ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดน้ำลำพญา อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมกันนะคะ
ต้องข้ามถนนไป
ได้ ต้องข้ามถนนไป
แล้วก็ตลาดติดไปได้
พี่ก้อนจะมาซื้ออะไร
มาซื้อ อะไรนะ
ซื้ออะไรอ่ะ
ที่ เป็นไอติมโบราณ
อ๋อ ที่เป็นไอติมโบราณ โอเค จะมีไหมอ่ะ เฮ้ย มีกระเป๋าไดโนเสาร์ด้วยอ่ะ น่ารักจังเลย พี่เกิ้ลเอากระปุกหมูเปล่า
ฮะอะไรอ่ะ
กระปุกหมูไง เอาไว้หยอดเหรียญ
เก็บเงินเหรอ
ฮะ
เอาไว้เก็บเงินเหรอ
ใช่ เอาไว้หยอดเหรียญเอาไม่เอาปะ
ไม่เอาอ่ะหยิบเขาเอา
หาซื้อผลไม้
ไปก็แตก
เหรอ
ใช่ ต้องไป
โอ้ย เสื้อน่ารัก เสื้อพ่อแม่ลูก
ไอติมโบราณอ่ะ
ไอติมโบราณเหรอ เดี๋ยวช่วยกันหา
ไม่มี
จะมีไอติมโบราณไหมอ่ะ ไอติมโบราณมันเป็นยังไงอ่ะพี่เกิ้ล
ไอติมโบราณที่เขาเอาไว้จับสองข้างแล้วก็แฝงที่ใส่น้ำอ่ะ
เอาเหรอ
ใส่น้ำเข้าไปแล้วก็แฝง
เอ้ยทางนี้ แล้วมันสีอะไรอ่ะ
มีหลายสีมีหลายรสมีทั้งรส
อ่ะ เฮ้ย ใช่ป่ะเนี่ย
ใช่อันนี้
ใช่ไอติมโบราณเปล่า เอาสีอะไร
นี่แหละ
แวะกินไอติมโบราณกันก่อน
สีแดง สี
พี่ก็จะทำไมเดินมาทำไมเนี่ย
เอา
อ้าวพี่เกิ้ลเอาสี พี่เกิ้ลเอาสีอะไร
สี โค้ก
ถามเขาด้วยว่ากี่บาท
อ่ะ
3 อัน 10พี่
โอ้
เอาอีกอันหนึ่งก็ได้ค่ะ เอาสีเขียวค่ะ
อร่อยจังเลย
<laughs> แม่กินด้วย โอเค ขอบคุณครับด้วย กินก่อน มาเด็กๆ มากินไอติมก่อน มาตรงนี้ มายืนตรงนี้ มากินไอติมก่อน นั่ง
ยอ ยอ
sit down
ก็ชอบนั่งสูง
มาชน มาชนกันก่อนเร็ว พี่เกิ้ล ชน ชน มาชนสามคน
ติดรถเกี่ยวกับรถ แรงเลยด้วย
ไปไหมครับพี่เกเตอร์
อร่อยครับ
พี่เกิ้ลเป็นไงบ้างครับ
รู้อร่อยมากเลยครับ
หากินได้ที่ไหนครับ
หาได้ที่กินที่อะไรนะ
ตลาดน้ำลำพญา
ตลาดน้ำทำไทยลาหาได้ที่ตรงนี้
โอเค
โอ้ตลาดใหญ่ที่สุดเลยอ่ะ ขนมเยอะแยะ ไปทางไหนดีนะ
เอาสักทางหนึ่งเถอะ ทางนี้ก็ได้ปะ
อะไรนะ
ทางนี้ก็ได้ปะ
ขวาสะ อะไรนะอะไร
เออทางซ้าย อ้าวเฮ้ยเจอเพื่อน
ขวาร้ายซ้ายดี
เกต
ขวาร้ายซ้ายดีซ้ายดีไปทางนี้
ไปเร็ว มาเร็วเกตเร็ว
ไปทางนี้
ตอนนี้ก็อยู่ในตลาดกันนะคะโอ้โหรถน่ารักจังเลยอ่ะ พี่เกิ้ลก็จะพาเราทัวร์ ตลาดน้ำ
กินเลย
อยากกินอะไรอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
อยากกินไอ้สายไหม อ่ะให้ป้าจ่ายตังค์
อยากกินด้วย
เอาคนละกระปุก ถามสิเท่าไหร่ถามเขาสิเท่าไหร่ ถามเขาสิครับลูก
เท่าไหร่ 10 บาท
เท่าไหร่ครับด้วย เอาตังค์ที่ป้าเอาตังค์
คนละกระปุกให้ตังค์เขาเอา
เด็กๆก็แวะกินสายไหมกันนะคะ มีของกินเยอะแยะเลยนะคะที่ตลาดนี้
ได้แล้วของเยอะแยะหมดเลย
เออไป
ครับ
เอาอะไร10 บาท ถือเลยของใครก็ถือเอาเลย
ไปกัน
ไปตามพี่เกิ้ลไปครับ
ดาดาพี่เก๋เดี๋ยวให้ดูทางนี้หมดไปทางนี้
โอเคครับ